นี้พาคุณผู้ชมมาเริ่มต้นติดตามสถานการณ์การสู้รบในตะวันออกกลางล่าสุดกันหน่อยนะคะ ก็มีความคืบหน้ามาว่าทางกลุ่มฮามาสเนี่ยจะมีการปล่อยตัวประกันอีก 50 คนนะคะ
ค่ะ
ก็มีการเปิดเผยรายละเอียดเรื่องนี้ออกมาภายใต้การเจรจาที่มีอียิปต์แล้วก็กาตาร์เนี่ยเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยค่ะ โดยสื่อในอิสราเอลนะคะก็มีการรายงานอ้างนักการทูตอาวุโสว่าทางอิสราเอลและกลุ่มฮามาสเนี่ยตอนนี้กำลังมีความคืบหน้าค่ะในการเจรจาผ่านอียิปต์และกาตาร์เพื่อที่จะมีการปล่อยตัวประกันอีก 50 คน ที่กลุ่มฮามาสได้ลักพาตัวไปในเขตฉนวนกาซาระหว่างการเปิดฉากโจมตีตอนใต้ของอิสราเอลครั้งใหญ่เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมนะคะ ซึ่งตามรายงานค่ะตัวประกันที่จะได้รับการปล่อยตัวเนี่ยนะคะเป็นบุคคล 2 สัญชาติ ทั้งนี้ค่ะตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับตัวไปเนี่ยมีทั้งสิ้น 222 คน อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้หลายฝ่ายก็เชื่อว่าตัวประกันทั้งหมดเนี่ยน่าจะไม่ได้อยู่กับกลุ่มฮามาสทั้งหมดนี้ตามจำนวนที่บอกไปนะคะ เนื่องจากว่ากลุ่มอิสลามิกจิฮัดนะคะในกาซาก็ออกมาอ้างว่าจับตัวประกันเอาไว้ 30 คน โดยก่อนหน้านี้กลุ่มฮามาสค่ะได้มีการปล่อยตัวประกันออกมาแล้วทั้งหมด 4 คน ซึ่งเป็นแม่ลูกชาวอเมริกันเชื้อสายอิสราเอล และ 2 คนล่าสุดเนี่ยก็เป็นหญิงชราเป็นชาวอิสราเอลนะคะ ชื่อว่านางนูริตคูเปอร์อายุ 79 ปี แล้วก็นางโยเลเวตลิฟชิตนะคะอายุ 85 ปี โดยทางกลุ่มฮามาสเนี่ยระบุว่าปล่อยตัวประกันทั้ง2คนนี้ด้วยเหตุผลทางด้านมนุษยธรรม แล้วก็ปัญหาด้านสุขภาพ เพราะว่าทั้งสองท่านนี้ก็มีอายุค่อนข้างมากแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ คือก็ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่ามีการปล่อยตัวประกันออกมานะคะ ซึ่งตอนนี้จะสังเกตเห็นว่ากลุ่มฮามาสเริ่มมีการทยอยปล่อยตัวประกันเรื่อยๆ เพราะว่าถ้ามาประเมินสถานการณ์เนี่ย เนื่องจากหน่วยข่าวกรองถ้าเป็นของไทยเองก็บอกว่าในอีกเวลาประมาณ 2-3 วันนี้มันจะมีเรื่องของการปฏิบัติการภาคพื้นดิน ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นจุดชนวนที่สำคัญว่ามันเหมือนเป็นการวัดใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะ ถ้าหากว่ามาดูเหตุการณ์ที่อิสราเอลก็ยังถือว่ามีการระดมโจมตีทางอากาศถล่มเป้าหมายกลุ่มฮามาสในเขตฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกกว่า 140 คน ซึ่งเรื่องของการหยั่งเชิงด้วยการส่งทหารราบบุกภาคพื้นดินเข้าไปในเขตฉนวนกาซาแบบวงจำกัดนะคะ เพื่อเป็นการดูเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับตัวประกัน แล้วก็ไปเกิดการปะทะกับกลุ่มฮามาสอย่างดุเดือดด้วย คุณผู้ชมคะจากการสู้รบที่ดำเนินมามากกว่า 2 สัปดาห์ เหตุการณ์นี้ทำให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตในเขตฉนวนกาซาแล้วกว่า 5,000 คนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นพลเรือน ส่วนฝั่งอิสราเอลเสียชีวิตราวอยู่ที่ 1,400 คน และท่ามกลางข้อเรียกร้องให้มีการหยุดยิงเพื่อเป็นการช่วยเหลือตัวประกันและส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐก็ยังคงย้ำเรื่องของสิทธิ์อันชอบธรรมในการปกป้องตนเองของอิสราเอล และว่าการหยุดยิงจะเกิดขึ้นได้นะคะก็ต่อเมื่อที่กลุ่มฮามาสนั้นปล่อยตัวประกันทั้งหมดแล้วเท่านั้นค่ะ
ทางด้านนายลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐนะคะก็ขอให้อิสราเอลพิจารณาอย่างรอบคอบเรื่องที่จะบุกภาคพื้นดินเข้าสู่กาซาค่ะเนื่องจากว่ากลุ่มก่อการร้ายปฏิบัติการจากอุโมงค์ใต้ดินและพื้นที่ซึ่งมีประชากรหนาแน่นพร้อมกันนี้ยังชี้แนะนะคะว่าอิสราเอลต้องใช้วิธีการโจมตีแบบมุ่งเป้าไปเฉพาะจุดควบคู่กับการบุกเฉพาะจุดค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวของนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนนะคะก็ได้กล่าวระหว่างที่มีการสนทนาทางโทรศัพท์กับรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลว่าทุกประเทศเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตนเองแต่ควรยึดหลักกฎหมายมนุษยธรรมสากลและปกป้องความปลอดภัยของพลเรือนโดยจีนเองก็จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ต่อความพยายามที่จะนำมาซึ่งสันติภาพค่ะ ขณะที่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสนะคะกลายเป็นผู้นำชาติตะวันตกล่าสุดซึ่งได้เดินทางไปเยือนอิสราเอลเพื่อที่จะไปแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกับอิสราเอลหลังจากที่ได้ถูกกลุ่มฮามาสโจมตีอย่างหนักค่ะ
คือตอนนี้คุณผู้ชมความหวังเรื่องของการปล่อยตัวประกันเนี่ยที่มีข่าวออกมาว่าจะมีการปล่อยตัวประกัน 50 คนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการปล่อยทั้งหมด 4 คนแล้วก่อนหน้านี้ 2 คนแล้วก็ล่าสุดอีก 2 คนซึ่งหลายคนก็มีการตั้งความหวังนะคะว่า 50 คนที่ปล่อยตัวมาเนี่ยจะมีคนไทยหรือเปล่าถ้าไปนับจำนวนรวมทั้งหมดที่ฮามาสได้มีการจับตัวไปเนี่ยคือ 222 คนคือถ้ามีคนไทยออกมาเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลืออย่างไรอันนี้มันก็ต้องมีการดำเนินการอย่างเข้มข้นนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยก็คาดหวังเหมือนกันว่ากลุ่มฮามาสที่จะปล่อยตัวมาน่าจะมีคนไทยด้วยนะคะ